สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 9 พฤศจิกายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้าตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 7 กับ 0 เราจับ 0 กับ 8 ให้นะ 0 0 0 2 0 5 0 7 0 8 8 0 8 1 8 2 8 5 8 7 5 8 0 8 8 7 5 8 7 7 8 0เมื่อวานนี้ของเราแตก 3 เลยเด้อ 875 เนาะ จับคู่ก็ 5885 5775 5005 8008 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 6 กับ 9 7 กับ 8 60 61 63 64 67 68 69 90 91 93 94 96 97 98 หรือเพื่อนๆจะจับคู่ไขว้เอาก็ได้นะ 6776 6996 6886 8998 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี 3 ตัวก็ 469 796 768 879 นะคะ อย่าลืม เลขมันมาเหมือนกันเด้อ 8 กับ 7 ต่างกันก็คือ 5 กับ 0 กับ 6 กับ 9 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ทั้ง 2 แนวทางนะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ